สวัสดีครับช่องน้าติงครับ <laughs> วันนี้เราสองคนก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของศึกใหญ่
สวัสดีครับ ครับ อ่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม
ก็เนี่ยแหละ ใกล้ แล้วใกล้
Money the Bank Money the Bank
แล้ว ในเท็กซัสนะครับ ต้องบอกว่าเป็นศึกใหญ่แรกที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูในในโชว์นี้เต็มที่เลยนะ
คนเข้าไปดู
หลังจากที่หายไปเกือบเกือบสองปีได้นะ
โอ้โห
หายไปนานนะต้องบอกงี้
ตอนนี้คนก็แล้วก็จะเป็นนิมิตหมายใหม่นะครับเพราะต่อจากนี้ไปก็จะศึกรอแล้วก็สแมกดาวก็จะมีเปิดให้คนดูแล้วล่ะ
อาจจะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะเรายังไม่แน่ใจอ่ะ
ต้องดูเรื่อง อาการของโควิดก่อน
มาพูดศึกนี้กันที่เราจะบอกก็คือศึก Money in the Bank นะครับโอ้เป็นศึกยังไงบ้าง
อ่ะ
Money in the Bank นี่
Money the Bank ก็คือการไปปีนขึ้นไปเอากระเป๋าซึ่งในกระเป๋าก็จะมีสัญญา
อืม อืม
สัญญาใช้หนี้
อืม สัญญา
ไม่ใช่
สัญญาทะเบียนบ้าน
อือเฮ้ย
สัญญาเมื่อสายัน
สัญญาพรอะไรอะไรสัญญาในการที่จะ
สัญญา
ขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงได้ชิงแชมป์อะไรก็ได้ชิงแชมป์เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนเมื่อไหร่อะไรได้หมดในสัญญานั้น
คือพูดง่ายเป็นสัญญาที่เอาไว้ชิงแชมป์แล้วจะคนได้สัญญาเนี่ยจะใช้สิทธิ์ cash in เมื่อไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่
อ่าจะจะแชมป์อะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชมป์โลกอะนะมันใหญ่สุดนะ
ครับ ครับผม
จะได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไป
ครับ
อันเนี้ยมันก็ได้คัดเลือกตัวไปละเป็นเขาจะเอาผู้ชายแปดหญิงแปด
อืม
ได้ผู้ชายมาแล้วหกคนนะ
อ่าเนี่ย มาดูกันว่ามีใครบ้าง
คนแรกที่ได้นะ นั่นก็คือฮานคนแรกอะถ้าที่จำได้น่าจะเป็นริโคเช่
ริโคเช่ครับ ริโคเช่โค่น เอ เจ Styles ไปได้เนื่องจากโดน เอ เจ เนี่ยจะใส่ Phenomenal Forearm แล้วแต่ Viking Raiders นะมาลุมยำทางด้านของโอมอส
มันแค้นกันมาก่อนอืม
อ่า เอเจ ก็เลยเสียจังหวะ แล้วพอจะมาใส่ Phenomenal Forearm อีกทีเนี่ย เจอ recoil ของริโคเช่สวนโดนกดนับสามแพ้เลย
เออแพ้ไปเลยตกรอบเลยนะโอ้โหสะใจคนทั้งประเทศ
ครับ ครับผม ทีนี้ต่อมาครับ Randy Orton เจอกับทางด้านของจอห์นมอริสัน Randy Orton แพ้ครับ
แพ้อีกพลิกล็อกทำไมถึงแพ้
เพราะว่ากำลังจะใส่ อาร์ เค โอ แล้ว The Miz เนี่ยไปฉีดน้ำยั่ว
คือ ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
อ่า Randy Orton น่ะบอกเจ้าริดเดอร์ว่าอย่าออกมานะ
เออคือกูรำคาญ
ไม่ให้
กูไม่อยากเจอมึง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นไอ้ริดเดอร์เนี่ยมัน เห็นว่าลูกพี่โดนลุม
โดนแกล้งก็เลยออกมาช่วยแต่การ
โดนแกล้ง เออก็เลยทำให้เสียสมาธิ
ก็เลยโดน Starship Pain ของจอห์นมอริสัน กดนับสามแพ้เลยออตัน โอ
แพ้ตกรอบไปเลย
้ นะฮะ และต่อมาครับริดเดิลเองมีแมตช์เจอกับดรูแม็กอินไตร์
อือหือ
ริดเดิลชนะครับผม
ชนะดูแม่นไต่
ครับผม
เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
คือต้องบอกว่าดรูแม็กอินไตร์เจ็บมาจาก Hell in a Cell ก่อนด้วย
โอ้โหโดนดาบเคนโดตีหลังเดี้ยงเลย
ก็เลยก็เลยอาจจะไม่พร้อมอาจร่างกายกรอบนะ ก็เลยโดนริดเดิลกดนับสามไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายแต่สุดท้ายดรูเนี่ย ก็ได้สิทธิ์ Last Chance Qualify
ก็คือเขาจะเอาสามคน
ครับ
สามคนมาปล้ำแต่สามคนนั้นเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยจะต้องไปปล้ำเขาเรียกว่าไปปล้ำ Battle Royale ก่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์นั้นมันเป็นเดิมเป็นของออตัน
ออตันเลยแหละ
แต่ออตันเนี่ยไม่มาเจ็บ
เจ็บอืม
ไอ้ทางอดัมเพียสเนี่ยเขาเลยจะจัดให้เกิดอ่า Battle Royale
สองคน
แต่แล้วริดเดิลก็ออกมาปกป้องสิทธิ์นี้ให้ออตันโดยบอกว่าจะออกมาปล้ำแทนออตัน
ขอขอเข้าร่วม
และเขา
Battle Royale
และเขาก็ชนะใน Battle Royale ได้เจอกันในสามเศร้ากับดรู แมคอินไตร์แล้วก็ทางด้านของ
อืม
เอ เจ Styles ปรากฏว่าดรู แมคอินไตร์ใส่ Claymore ริดเดิลกดนับสามได้
ริดเดิลแพ้ไปแล้วก็เจ็บขาด้วย
ครับผมส่วนดรูก็คว้าสิทธิ์ในการไปเล่นใน Money in the Bank นี่คือสี่คนของศึก Raw แล้วอ่ะ
อ่ะอันนี้
ของ SmackDown บ้าง
SmackDown ต้องการอีกสี่คนแต่ได้ไปสองคน
ครับ
คนแรกเนี่ยก็คือบิ๊กอี บิ๊กอีเอาชนะคู่ปรับเก่าคืออพอลโลครู
ใส่ทางด้าน Big Ending เรียบร้อยเลย
นะอพอลโลเลยไปอาจารย์ไป
ครับผม
นะฮะ
ตลกตลกกันตลกกันเข้าไปนะฮะ
มีบ้างมีบ้าง
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเควินโอเว่นปล้ำ Last Man Standing Match กับแซมมี่เซนโคตรมันเลยแมตช์นี้
โอ้โหมันมากมากนะครับ
มันมันแบบคนอื่นอายอ่ะบอกเลยตัวชูโรงอายอ่ะบอกเลยนะ
นึกว่า นึกว่าชิงแชมป์อ่ะเอาง่ายๆนะ
เออนะฮะตัวชูโรงเขาอายเลยแล้วก็เป็นทางด้านของโอเว่นเนี่ยนะใส่โคตร combo กับแซมมี่เซนจนพังยับเยิน
เอาแบบทุกรูปแบบนะ
นะครับ
เอาไอ้แซมมี่เซนเนี่ยโดนแบบชุดใหญ่
ผมไม่เห็นในเบื้องหลังหลังแซมมี่เซนนี่เป็นลายโอ้โหช้ำเลยสงสารเลย
นะ นะก็เป็นทางด้านของ เค โอ นะฮะ
อ่ะเควินโอเว่น
เควินโอเว่นเข้าไป
ก็ สองแล้วเหลืออีกสองของผู้ชายของฝั่ง SmackDown
ตอนนี้เขาเขาเปิดแล้วล่ะว่าเจ้าไอ้นี่ไง
มีเซธโรลินเนี่ยจะเจอกับเซซาโร่
เซธโรลิน อืม
อ่าวัดกันนะฮะก็หนึ่งในสองคนนี้จะต้องเป็นเซซาไม่เซซาโร่ก็เซธโรลิน
แต่ว่าปล้ำกันแบบไหนล่ะ
อันนี้จำไม่ได้
โอ้โห
ก็คิดมาได้นะถาม
นะ ก็ก็ต้องปล้ำกันหนักหน่วงแหละเพราะว่าอันเนี้ยมาเจอกับเซซาโร่ในลักษณะอย่างนี้ใครเข้าก็ได้จะไปชิง Money in the Bank ส่วนคนสุดท้ายไม่รู้จริงๆลืม
คนสุดท้ายเขายังไม่ประกาศครับเขาจะประกาศก็ต้องดูกันต่อต่อต่อไปอีกทีนึง
น่าจะเสาร์นี่แหละ
อ่าก็ต้องดูกันอีกทีนึงคือใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งพูดครับอ่ะผู้ชายจริงจะมีประมาณนี้ส่วนผู้หญิงนะฮะก็นี่เลยครับประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการ
อ่า ได้ได้มาหกคนแล้ว
หกคน ฝั่งรอเนี่ยเขาคัดเลือกกันมาโดยเป็นการคัดเลือกแบบปล้ำ tag team
เอา tag team อ่ะ
ปล้ำ tag team ก่อนนั่นก็คือเนโอมิกับอาซึกะปล้ำ
เออ
tag team
เอาชนะมา
อ่าส่วนทางด้านของนิกกี้คลอสหรือนิกกี้แอสนะฮะกับ
<laughs> มาในลุคใหม่
อเล็กซาบลิสเนี่ยนะก็ปล้ำ tag team อีกเช่นกันแล้วก็เข้ารอบมาอีก
ชนะ มันลุคใหม่อ่ะ
คือพูดง่ายทางฝั่งรอเนี่ยเออดูมีการปล้ำแล้วปล้ำแล้วใช้ฝีมือในการเข้าในในการได้สิทธิ์ Money in the Bank
แล้วอีเปิดไฟหน้าเนี่ยได้มาได้ไง
อยู่ดีเขาก็บอกว่าทางด้านของสัญญาเดวิลก็ประกาศให้ทั้งทั้งคาเมล่าแล้วก็ เซนาเวกาเข้ารอบแบบอะไรวะไม่ได้ปล้ำไม่ได้อะไรเลยมามาเฉย
คือ คือเวก้าเนี่ยยังพอเข้าใจมันย้ายมันข้ามฟากมา
มันหายไปนานครับหายไปนานครับ
เออข้ามฟากมาจากเอ็น เอ็กซ์ ที
หายไปนานไม่ใช่อะไรหายจะหายไปนานแต่คาเมล่าเนี่ย เพิ่งมาปล้ำใหม่ๆเลยเพราะว่าเพิ่งหายเจ็บแล้วพอมาปล้ำก็ปล้ำฟอร์มไม่ได้ดีนะชนะไปแป๊บนัดชนะแห้งชามน้ำชามอะไรอย่างนี้ทางด้านของ ลิฟมอร์แกนเนี่ยก็เลยแบบโมโหที่ว่าทำไมเธอเธอไม่ถูกซอนยาเดวิลเห็นค่าไล่ตบสองคนนี้ชนะทั้งสองคนเลยนะ
กระจายกระจาย
เออแต่ยังไม่ได้สิทธิ์เข้ารอบสักทีหนึ่ง
แต่น้าติงมองว่าอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นลิฟมอร์แกน
ก็หวังว่าเธอจะได้เข้า
ไม่แน่นะแล้วก็ต้องดูอีกคนหนึ่งว่าเป็นใคร
อืม
คราวนี้ผู้หญิงก็จะมีโอกาสชิงแชมป์แหละชิงแชมป์ Money in the Bank ซึ่งแชมป์มันก็ยากอยู่นะแชมป์แชมป์ฝั่งฝั่ง SmackDown เนี่ยก็ยังเป็นยายเบียงก้า
ครับ
ใช่ไหมเบียงก้าบีแลซึ่งตอนนี้ก็ห้ำหันอยู่กับเบลลี่
ครับ
แล้วก็แชมป์ Raw อีกอะแชมป์ Raw ก็น่าจะเป็นเรียริปลี่ซึ่งก็
เจอกับชาร์ลอตอยู่
กำลังขับเคี่ยวกับชาร์ลอตไม่รู้ว่าจะไปจริงกับใครนะแต่ก็ดูนะว่าใครจะเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
แปด
ครับ
คนในศึก Money in the Bank อืม
ครับผม
อ่าหมดเวลาลงแล้วครับ
ครับ
ท่านผู้ชมคิดว่าใครควรจะเข้าไปก็ลองเสนอความคิดเห็นมาก็แล้วกัน วันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ